โยโย่ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้ว CJ วันนี้เราจะมา รีวิว ลบรถอัตโนมัตินะครับ ลบรถตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ว่าเราจะลบ
สองนี้ต้องรอพี่พักใช่ไหม
กี่โมงกี่โมง อันนี้รถเสกนะครับ แล้วผมก็จะไปหาอีกคนนึง ไหนบอกให้เสกรถ แล้วก็รถตรงนี้นะครับ อันนี้น้องเขาเสกไว้ เดี๋ยวผมจะทำการใช้คำสั่งลบนะครับ 1 นาทีนะครับผม นี่ครับ พอใส่ปุ๊บ ถ้ามันประกาศอัตโนมัติมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็จะประกาศบอกว่า
แล้วพี่ไม่ไปตรงนั้นแล้วอ่ะ
อีกกี่นาทีจะลบ
น่าจะผมจะไปอยู่ทวีปนั้นให้นะพี่เออผมเสกไว้เยอะ ไปดูผลงาน
โอเค นี่ก็ขึ้นนะฮะ เห็นไหม มีรถอยู่นะครับ ประกาศบอกในเซิร์ฟทุกคนนะครับ รถมันก็จะมีตั้งเวลาได้ว่าให้เรากำหนดลบเวลาไหน 10 โมงเย็น 1 ทุ่ม ตี 5 ทุกๆ 1 ทุ่ม ทุกๆ ตี 5 ทุกๆ 10 โมงเช้า ใส่เป็นเวลาตาม VPS นะครับ VPS เรามันจะวิ่งตาม VPS ถ้า VPS เรา 4 ทุ่มมันก็จะทำการประกาศขึ้นมาเองอัตโนมัติของมัน แล้วก็มีคำสั่งพิมพ์แบบนี้ ใช้ได้ กดพิมพ์ slash ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์สามารถเปลี่ยนแปลงเองได้ นี่โอเค มันจะขึ้นมาแล้ว ถ้ารถที่เราขึ้นไว้อะมันจะ ไม่มีผลนะครับ รถที่เรานั่งคนที่นั่งอยู่บนรถจะไม่โดนลบนะครับ รถที่แบบว่า ไม่ได้นั่งอยู่จะโดนลบนะฮะ อันนี้ที่หนึ่งที่ผมลบ แล้วก็อีกที่หนึ่งตรงน้องนะครับ น้องผม ใครที่เซิร์ฟลบ รถหน่วงรถอะไรนะครับ ก็เนี่ยจบปัญหาเดียวนะครับ เอาไปลง ปึ๊บนะโอเคเห็นไหม แล้วก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาบอก ว่าลบรถ แล้วผมจะไปดูนะครับ น้องผม เนี่ยรถที่อยู่เมื่อกี้เสกอยู่เมื่อกี้นะฮะหาย ไอวินรถหายใช่ไหม
หาย
หายเกลี้ยงนะครับ โอเค ใครสนใจติดต่อซื้อได้ที่ดิส CJ นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ